เออก็สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมไอ้ผู้ชายคนนั้นแล้วกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันน่ะโง่ เองไง
ควายแหละคงควายแหละ
อืม
ผู้ชายคนนั้นอะที่จะเอามึงทำแฟนทำน่าจะต้องควายอะ
เออ
อืม
มึงคิดดูอีกครั้งมึงทำอะไรเป็นไม่ทำอะไรไม่เป็นเลย
เออ
ทีนี้ไอ้ผู้ชายนั้นต้องไปนั่งซักกางเกงในให้มึงอีกครั้ง
อืม
ควาย
โอ้โหไอ้เติ้ล
หืม
ใจเย็นๆอย่ามาว่ากู
ทำไมอะ ไม่กูไม่ <laughs> กูไม่ได้ว่ามึงกูว่าแฟนอีกครั้งมัน
อีกครั้ง
ทำไม
วันนี้มึงแต่งตัวสะสวย
พูดมาก
มึงคงจะออกไปเที่ยวงานวัดสินะ
อ่ะแน่นอน
ทำไม
วันนี้นัดกับเพื่อนไว้เพราะว่าที่ลพบุรีวัดห้วยจันทร์เนี่ยเขามีลิเก
มีลิเก
กูจะเออกูจะไป
ทำไม มึงอยากมีแฟนเป็นพระเอกลิเกไง
นี่ไอ้ค้าม กูไม่กูไม่อยากจะฟ้องมึง
ทำไม
แม่มึงอะมึงให้ตังค์แม่ใช่ไหมแม่มึงเอาตังค์ทั้งหมดให้อีกครั้งนี่ล่าสุดแม่มึงซื้อสร้อยคอให้อีกครั้งเป็นแสนเลยมึงดูดิน่ะ
โอ้โห
ทำไม มึงมีปัญหาอะไรไหม
กูถามมึงอยู่ไง ว่ามึงอยากมีผัวเป็นพระเอกลิเกหรือไง
โอ้ยนี่มึงไม่รู้อะไรซะแล้วจริงๆแล้วลิเกคณะที่กูจะไปดูเนี่ยนะ
ทำไม
พระเอกน้องนี่หล่อมาก วันนี้กูตั้งใจแล้ววันนี้กูทุ่มสุดตัวเดี๋ยวกูจะไป ไปคล้องรางวัลเขา
อ่า งั้นเอางี้นะ
ทำไม
มึงไปเลยเดี๋ยวกูถูบ้านให้
เฮ้ย
<laughs> มึงนี่ปากดีจริงๆเลย
เฮ้ย วันนี้นะกูรู้ว่ามึงจะไปเที่ยวงานวัด
อย่ามายุ่งได้ไหม
มึงจะไปเต้นดนตรีไปเต้นดนตรีสตริง
เออ
แต่กูบอกเลย ถ้ามึงไม่หุงข้าววันนี้ เต้นส้นตีนกูนี่
นี่ พี่ครับมันจะมากไปแล้วนะ มายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
กูเป็นพี่มึงไง
มึงง้อเหมือนคอ
มึงเลยเหรอ
เออ
ด่ากูก่อนนะ
เออทำไมอ่ะ
อืมเก่งเก่งอีกแล้ว นี่
โอ้ นี่วันนี้มันตีแรงมากเลยนะเติ้ล
มันเคี้ยวไง
ไม่มัน
มันตุ๊ตะไง
มึงโง่เหมือนคอปะโถยค้ามจะเสือกมาตามตักเตือน
เฮ้ย กูเป็นพี่มึงนะ
สกุลมึงหรือคือขี้เรือน อย่าเสือกมาเตือนนะไอ้ตึง กูมีผัวขั้น มันคงจะเกาะชายกระโปรงอีกครั้ง ขอพึ่งร่มใบอาศัยกูบ้าง ฟังกูสอนสั่งมึงจงซึ้ง
ไม่ซึ้งเหรอ
กูมีการเล่นละให้กูขี่เล่นอันกูต้องนั่งรถเบนซ์
เฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะ
สบาย
นี่
อย่างมึงก็ไอ้งั่งขี่หลังควาย อย่าอวดลวดลายทะลึง
ทำไมวะ
กูกินกุ้งลอยหอย
อืม
หอย หลอ
นี่ไงหลอดนี่ไง
มึงนี่นะ ยังมึงก็ขยอดตำลึง
แหม
โอ้โห
แห
ตำลึง
ปั๊บ
ม
ปั๊บ
ไม่ยอมกันเลย
เร็วมาก
โอ้ย
ครับนี่
แค่ลำพังกูใส่นี่ก็
ปากดีนะ
แย่อยู่แล้ว
อย่ามายุ่งได้ไหม
น้องถอยมึงรอยหน้าเถียงกูสอนขึ้นเสียงปวดประสาท
มึงจะทำไม
ทำเสียงแจ๊ดแจ๊ด และจัดทำตูดสะบัดหน้าบึ้ง
นี่มันไว้คู่นี้
กูเตือนเท่าไรก็ไม่สลดบอกให้กินยาลด ตอแหล
โอ๊ย เนี่ยมึงรู้ไหม
ทำไม
คำเมื่อกี้นะมึงโดนทัวร์ลงสิบกว่าคันเลยนะ
กูเล่นลิเก แม่จ๋าขอร้อง วันนี้นะ นี่เดี๋ยวหาเสียงก่อน ลืมไป
เออ
เออ
เดี๋ยวจะโดนเขาด่าเอา
เออ
วันนี้ผมเล่นเป็นพี่ชายนะเป็นพี่ชายของน้ำค้าง
ใช่ ใช่
ใครอยากให้ผมเนี่ยร้องด่าน้ำค้างขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว เออยังพอมีอยู่
อ้าว
มาเลย
พวกเดียวกันไหมเนี่ย ทำไมมึงปากดีนักเหรอปากดีนักเหรอ
อย่าไปกลัวดิ
กูเตือนเท่าใดก็ไม่สลดบอกให้กินยารสตอนนั้นแหละ อีเรื่องเถียงพี่ ไม่มีแพ้ค้างสาละแน่เป็นหนึ่งบ้านช่องไม่ปัดมึงผัดแต่แป้ง
ช่วยไม่ได้
หม้อข้าวหม้อแกงมึงไม่ไกล เสื้อผ้ากี่หน กูทนซักให้เหี่ยวรถหมกไว้เหม็นครึ่ง
เรื่องมึงสิ
ทำไม
มันก็เรื่องของมึงสิมึงจะทำก็ทำไปสิ
กูเป็นพี่มึงนะกูต้องมาซักกางเกงนุ่งกางเกงในให้มึงได้ไง
ทำไมพี่นะไม่ใช่พ่อกู
เฮ้ย
เออ
ทำไมกูต้องกลัวด้วย
ปากดี อยากขี่วอนโว โชแวนอยากขี่กาแลนรอยต่อ มึงอยากขี่เบน บ้าบอแต่อย่างมึงมันแค่ปอเต็กตึง เขาหลอกมึงเล่น รถเบนเขาไร สามล้อเขาก็ไม่ รับมึง
พี่ค้างมันจะมากไปแล้วนะ
ไม่มากไปหรอกวันนี้ถ้ามึงโอดดีกับกูแล้วก็กูจะสั่งสอนมึงเองมึงดื้อกับกูมากใช่ไหมอีกครั้ง
มึงอย่ามายุ่งกับกูนะ
ทำไม
มึงอย่าตีกูนะ เปีย
เอาแล้วครับนี่นี่
กูดื้อมาก
พี่สั่งสอนน้อง
แม่
น้องก็ไม่ยอมพี่ขวัญใจลูกอ่างทองฮิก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 
ไป
รับบทบาทเป็นยายคลอย
มาแล้ว
ฮันแน่
โอ้ย โอ้
อิกฮิกฮิกจะอิกจะอิกฮิกอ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 ิก
โอ้ โอ้ย เอวไม่ค่อยดีเลยลูก
อันแน่
โอ้ เฮ้ย จ้ะ
เฮ้ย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 
เท้าให้ยายสักก่อนเถอะลูก โอ้ย ชี
อ้า
วิ
อ๋อ
ว
ต
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
ค่อย ค่อย
น็อกเอาท์เซลครับ
ค่อย มึงตีกะตีกะค้อนเลยไง
โอ้ย โอ้ย อะไรวะน่ะ ไอ้ต้น
เดี๋ยวช่วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าว
ไม่เป็นไรนะ
โอ้
คนไม่เป็นไร
โอ้ดีดีลูกดียาดมตาให้โปก
ดี เนี่ย
โอ้โห อะไรวะเนี่ยใครฟาดหัวกูวะ ฮะ
ไม่รู้
ใครใครมาตีหัวกูฮะ มึงหรือเปล่าไอ้ต้นมึงหรือเปล่า
ไม่ แบบ ใช่ที่ไหนมาช่วยไว้
หืมอีตัวไหนวะ
ไม่แอบแอบนะเนี่ย
แม่งแอบกันเนียนกิ๊บเลย
อะไรแม่
อีกครั้ง
อะไรแม่
เอาเอา
มึงมานี่สิ หามาหาแม่สิลูก
อะไร
เมื่อกี้ใครตีหัวแม่นะฮะ
อ้าวฉันจะไปรู้เหรอฉันไม่ได้ตี
ทำไมกูมองไม่ทัน
รู้เรื่องเลย
ไอ้ค้าง
อะไรแม่
มึงใช่ไหมตีหัวแม่เมื่อกี้นะฮะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนสิ ฉันจะไปตีแกได้ไงฉันไม่มีไม้นี่คนตีต้องมีไม้นี่
คนตีต้องมีไม้
ใช่
แล้วไม้มันอยู่ที่ใคร
อยู่ไหนอะ
ฉันไม่มี
อยู่ที่มึง
ไม่มี
ไม่มี
มึงมึง อ้าวกู
ไม่ปีนี้เป็นใหญ่แล้วตีหัวตัวเองเข้าแล้วอีกคอย
นี่กูนั่งตีหัวตัวเองเหรอเนี่ยไอ้เติ้ล
ใช่
แก่มากแล้วมั้งแก
แหมพวกมึงเดี๋ยวมึงมึงทะเลาะกันมึงกัดกันไปก่อน
ครับ
เมื่อวานมึงยังรักกันอยู่เลยวันนี้มึงกัดกันอีกแล้ว
เออเอาเอาเออเออก็ไม่ยอมใครอะไอ้ค้าก็ไม่ยอมอะเอาเอามาเออนี่ไงนี่ไงมาดิมาดิมาดิ
มึงอะ
โอ้โห
มันนี่
โอ้โหโอ้โห มึง
นี่
มึงพอเลยมึงพอเลย
ไม่เข้า
แน่แน่แน่ แหมบอกมึงสองคนนี่จริงๆเลย
ทำไมล่ะแม่
ทะเลาะอะไรกันมาอีกแล้ว
ก็ถามมาดูสิ
แม่ โอ้ยน้ำค้างลูกเป็นไรลูกอุ้ยอย่าเบบอย่าเบบอีหนูอย่าเบบโอ้ยโอ้ยลูกแม่โอ้ยปากแบะปากเบี้ยวเลยลูกโอ้ยขนาดแบะยังสวยเลยลูกเอ้ย
อุ้ย
ไปลูกไปไปโรงพยาบาลนะชักแล้วมึงอะฮะ
เนี่ย แม่
มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โห แม่ดูมันสิเนี่ยมันไล่ตีฉันมาฉันอายเขาไหมฮะดูสิแม่ไอ้คามเนี่ยวันนี้ฉันจะเล่าให้ฟังนะเหตุการณ์เมื่อกี้เลยฉันเนี่ยอยู่ในห้องฉันก็แต่งเนื้อแต่งตัวฉันบอกแม่ไว้แล้วว่าฉันจะไปเที่ยวงานวันกับเพื่อน
ทำไมลูก เออ ก็ใช่นะสิ
จริงไหมฉันบอกแกไว้จริงไหม
จริงลูกจริง
นี่พี่ไอ้คามนะเขามาจากไหนไม่รู้นะเขามาถึงในห้องฉันเลย บอกให้มึงเนี่ยไปทำงานสิไปหุงข้าวสิแม่
จริงเหรอลูก
ไปหุงข้าวไปล้างจานไปกวาดบ้านซักผ้าดูสิแต่เล็กจนโตแกยังไม่เคยมาใช้ฉันเลยสักครั้งแล้วมันเป็นใคร
โอ้โห
มันให้ฉันมันให้ฉันไม่ซักผ้าให้ไปหุงข้าวไปฉันมือฉันแตกทำไงผัวร่ำผัวรวยเนี่ยเขาจะมองฉันแกไปจัดการเลยนะแม่
โอ้ เออเออ เออลูก เออ
ถ้าหากว่าจัดการมันไม่ได้กูจะจัดการมึงแทนด้วย
นี่ไม่รู้ใครลูกใครแม่เลยเอาให้มวยหมด
เป็นลูกหรือเป็นแม่กูแน่เนี่ยฮะ ไอ้คำ
ทำไมแม่
มึงนี่มันยังไงกันฮะ
แม่น่ะยังไง
กูบอกมึงกี่ทีแล้วอย่าไปใช้น้องมาทำงานทำการในบ้านถ้าเกิดมันมือไม้ด้านขึ้นมาใครก็จะเอา
ทำไมจะใช้ไม่ได้ล่ะมันเกิดเป็นผู้หญิงนะก็แม่เนี่ยคอยให้ท้ายมันแบบนี้ไง
แม่แม่แม่นี่มันพูดคำนึงด้วยนะมันบอกว่ากูรู้แล้วนะว่ามึงอะตอแหล ติดคอย
จริงเหรอ
พูดอย่างเงี้ย
นี่มึงว่ากูตอแหลเหรอให้คำ
จะไป